ตัวแรกนะครับท้องจักเดือนครับไอ้
ท้อง5 เดือนครับผม
ท้อง5 เดือนประกันท้องเนาะ
รับประกันให้
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
เปิดไป 25,000 ครับ ตัวที่2ครับพี่น้องครับเป็นงัวแยกลูกครับนมยังบวมอยู่เลยครับพี่น้องครับสีม่วงหมกตาลนะครับ งัวลูกแรกนะครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
24,000ครับ
ลูกเพิ่นไว้เดือนกว่าไอเจี๊ยบเพิ่นว่าสมแม่ก็สมแล้ว
ครับสมแล้วครับสมได้2 อาทิตย์แล้วครับ
2 อาทิตย์เดี๋ยวลูกออกมาจากมือถึงสมนี่
ลูกได้เดือนหนึ่งครับมันขึ้นก็สมเลย
<laughs> เดือนหนึ่งสมเลย
ครับผม
โค้งสุดท้ายครับเป็นชุดที่4ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับงัวลูกแรกหน่อยเนาะ
ครับผม
ไอ้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
34,000ครับ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้องครับ เที่ยงนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวนะครับให้อ้ายเจี๊ยบครับสวัสดีครับอ้ายเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
นะครับราคาเบาๆคือเก่าครับพี่น้องอยู่กับอ้ายเจี๊ยบนะครับมื้อนี้มีงัวมาแบ่งปันทั้งหมด4ชุดครับ มีแม่ลูก2โคมนะครับ แม่ทอง1โตนี่ครับทอง5 เดือนต่อหน้าพี่น้อง เปิดราคาแค่ 25,000 เองพี่น้องนะครับ กับงัวแยกลูกราคา 24,000 อีก1โตครับ ของงัวเจี๊ยบครับอยู่บ้านหน้าวาตำบลหน้าวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศเที่ยงๆครับพี่น้อง5 โมงกว่าที่เขาเที่ยงนะครับ มีลมได้
ครับผม
ดีอยู่เนาะ
ลมแรงลมแรง
ลมแรงแกงหาง
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่เกี่ยวเขามาฝนยังไม่ได้ตกอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งงัวเตอโตน้ำกันครับเน้นย้ำว่าราคาเบาๆครับพี่น้องราคาหลัก2หลัก3นี่ละก็ไปเจี๊ยบ คือเก่านะครับเริ่มจากงัวทองก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับทองจักเดือนครับไอ้
ท้อง5 เดือนครับผม
ทอง5 เดือนประกันทองเนาะ
รับประกันให้ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
เปิดไป 25,000 ครับพี่น้องนั่นราคาเบาๆนะครับท้ายสูงได้ไอ้
ท้ายสูง125ครับ
125งัวลูกใดนะครับ
ว่าลูกที่3ในท้องครับผม
ลูกที่3ในท้องครับพี่น้องอ่างดีแห้งครับพี่น้อง <laughs> อ่างลึกแห้ง นะครับเป็นงัวไทยกลางสูง125บวกลบนะครับท้อง5 เดือนเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เพิ่นสมตัวไปครับ
สมบามั่นแดงไว้ครับ
สมโตเนาะ
ครับสมโตไว้
นะครับไอ้ประกันท้องมันบ่
รับประกันให้ครับ
รับประกันท้องครับ 25,000 พี่น้องเอ้ยผู้ใดหางัวแยกลูกครับ พี่น้องสังเกตอ่างทองเพิ่นลึกๆเลยตัวนี้หน้าเลี้ยงแห้งครับเนื้อหนังดี นะครับเป็นงัวไทยกลางเห่าทอง5 เดือนนะครับเบิ่งจมูกเพิ่นนะครับจมูกเพิ่นสีดำนะครับ เชือกกระดิเข่าน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับกลับไปย่านเข้าเอา
ครับผม ครับ
ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับ กีบเล็บข้อเท่าครับนมสีเต่าขาโทกขาถอนไอประกันให้จักมือครับ
15 มื้อครับ
15 มือ ตัวแรกก็เล่าใจแล้วพี่น้อง นะครับ 25,000 ครับ จักหน่อยก็ออก
ครับ
<laughs> เพศดำแดงครับพ่วงหางดำนมสีเต่าครับเบิ่งทายางพุ่น คือทองใหญ่เถอะละไอ้ <laughs> บ่แม่นสิเกิน5
ครับผม
เดือนแล้วบ่เนี่ย
ครับเกินอยู่ครับตัวใหญ่อันตราซาวด์เห็นตัวใหญ่มากเลยครับ
อันตราซาวด์พร้อมเอ้าพี่น้องเอ้ยเอา
ครับผม ครับ
สูง125ครับเป็นงัวออกพุ่มๆอ้วนๆพี่น้อง อ่างลึกๆอ่างงามแห้งนะครับเพศดำแดง พ่วงหางดำครับเป็นตัวแรก สนใจโทรมาหาไอ้เจี๊ยบต่อรองได้เบิดมือได้เนาะ
ครับผมต่อรองในเบิดมือครับ ไก่ไก่คุยกันได้ครับ
นี่ จวดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นไปส่งเอง นี่ครับหน้าตาเพิ่น โอ้เขาท่าเท่าไหร่ ท้อง5 เดือน บ่ต้องเสียค่าสมบ่ต้องเสียเวลา นี่ครับพี่น้องครับมาตรวจท้องครับตรวจให้แล้วสมให้แล้วท้องให้แล้วครับ 25,000 ครับราคาห้องยังต่อรองได้ครับ ลูกที่3ในท้องครับพี่น้องเป็นตัวแรก ต่อไปนะครับเบิงหลัก2ต่อตัวที่2ครับพี่เจี๊ยบครับ
ครับผม
ตัวที่2ครับพี่น้องครับเป็นงัวแยกลูกครับนมยังบวมอยู่เลยครับพี่น้องครับสีม่วงหมกตาลนะครับ งัวลูกแรกนะครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
24,000ครับ
24,000ครับพี่น้องเบิ่งราคา 24,000 คืออีกราคาเนื้อกับบรุปแล้วครับพี่น้อง
ครับแมนครับ
น้อยเนาะ
ครับผม
ราคาเนื้อกับบรุปครับแต่ว่าไอเจี๊ยบเพิ่นบ่อยากส่งเขาเขียงนะครับพี่น้อง
ครับผม
อยาก ให้เพิ่นไปมีชีวิตแล้วก็ให้ลูกให้เต้าไปอีกพี่น้อง
ครับลูกเพิ่นก็งามดีครับ
เพราะงัวยังดีงัวยังดีอยู่ได้
ครับงัวยังดียังสดอยู่
ตามจริงนะครับพี่น้องส่งเขาเขียงก็เลยครับนี่20,000 กว่าบาทซ้ำนี่ นี่คือราคาห้องครับ 24,000นะครับลำโตยาวครับพี่น้องเป็นงัวลูกแรกไว้เนาะ
ครับงัวลูกแรกครับ
เพิ่งแยกลูกมา
ครับผม
นมยังบวมอยู่
ครับผม
ชัดเจนแห้งนะครับตอนนี้ก็ ท้องว่างหน่อยเนาะ
ครับท้องว่างครับ
นะครับ 24,000ครับพี่น้องผู้ใดหางัวแยกลูก นะครับแยกลูกแต่ว่าเพิ่นได้สดเด้อเป็นงัวลูกแรก นะครับอนาคตยังอีกหลายโตครับให้ลูกนะครับคลิปหูดำนะครับหน้าตางาม จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ เอาพี่น้องเอ๋ยผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงนะครับ จะให้ลูกให้เต้าอีกหลายโต นะครับบ่อยากส่งเขาเคียงครับพี่น้องเป็นงัวเพศเมียนะครับ นี่กีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับนมสีเต่า ตามจริงส่งเขาเคียงกับ20,000 กว่าบาทได้พี่น้องนะครับ อันนี้เอาไปเลี้ยงนะครับ ต่อรองได้บ่ 24,000
ต่อรองได้ครับส่งฟรี100 โล
<laughs> อ่ะจัดไปส่งฟรี100 โลเลยคือเก่า
ครับผม
สูงอะไรวะลืมทำ
สูง132เป๊ะครับ
132เป๊ะนี่ครับมักเป๊ะจังซี่ละ
ครับ
นะครับเป็นงัวไทยกลางเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาปุรุอยู่โอ้ราคาหลักสอง อีหล่าเอ้ยอ่ะเพศดำ พ่วงหางดำครับก่อนที่ถึงหางก็มีขยักนิดนึงครับพี่น้องนิดเดียวนะครับไว้น่าเกลียด
ครับผม
นี่ครับนิดเดียว นุ่ม พี่น้องสังเกตนุ่มบวมอยู่
<laughs>
ต้องแยกลูกไปชัดเจน
ครับผม
นี่ครับพี่น้องคือแยกลูกตรงชัดตรงนุ่มบวมตรงสิ โอ้น้องนุ่มดีตัวใด
ครับผม
เอา 24,000ครับค่าทุกค่าทอนประกันให้ได้เนาะ
ครับผมรับประกันครับ
เอาไปเลี้ยงกันได้ครับพี่น้องตัวนี้ เตรียมโตงามอยู่ใหญ่ดีอยู่เด้ ถ้าพันทองก็ว่า30,000 กว่าบาทที่เก่าน่ะ
ครับผม
สูงหน่อย32เป๊ะกันมามีแถบหลังพร้อม สีมุมหมักตาล บ้านผู้ใดมีงัวตัวเดียวครับ นี่ อ่ะตัวที่สอง อีหละ ตัวที่ไปอยู่กับผู้ใด
<laughs>
โอ้เดียมตัวงามตัวละไอ้เนาะ
ครับผมเยี่ยมโตกันดีครับ
โอ้ 24,000พี่น้องเอ้ย นะครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวแยกลูกต่อไปกะไปเบิ่งแม่ลูกหน่อยเนาะเป็นชุดที่3ครับบัดนี้ครับ
ครับผม
ต่อไปนะครับเป็นชุดที่3นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกวัยเดือนกว่านะครับแม่กระสมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับพี่น้อง โคมนี่ครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าใดครับ
37,000ครับ
37,000นะครับพี่น้องราคาห้อง37,000นะครับต่อรองได้นะครับลูกเพิ่นไว้เดือนกว่าไอเจี๊ยบเพิ่นว่าสมแม่ก็สมแล้ว
ครับสมแล้วครับสมได้2 อาทิตย์แล้วครับ
2 อาทิตย์แล้วลูกออกมาจากมือถึงสมนี่
ลูกได้เดือนหนึ่งครับเพิ่นขึ้นก็สมเลย
<laughs> เดือนหนึ่งสมเลย
ครับผม
2 อาทิตย์แล้วตอนนี้
ครับผม
เอา37,000ครับง้อลูกเลยครับไอ้ยืนอยู่
ว่าลูกที่สองยืนครับ
ลูกสองยืนแม่สูงอะไรครับ
แม่สูง123ครับ
123นะครับเป็นง้อไทยกลางง้อไทยเฮาพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นแดงงามเด้อนี่ลูกสาว
ครับ ครับแม่บ่สูงแต่ว่า
พุม
หนาครับ
แม่ไม่ได้พุมเป็นง้อพุมๆนะครับ
ครับ
บ่ค่อยสูงแต่ว่าได้พุมได้อ้วน หวานจับอยู่หมองนางทับทั้งแม่ทั้งลูกครับได้ลูกงามเด้อพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น เป็นบรามันลูกผสมแล้วครับลูกเพิ่นครับหอมหลังพี่น้องปูน
ครับเนื้อหนังกำลังมาครับ
แมนหอมหลังดี แม่เพิ่นอ้วนเพิ่นก็เลยอ่ะไปหาแม่กันลูกผมพยายามดันไปหาแม่เพิ่น อ่ะลูกอ่ะเอานี่เด้อ37,000ครับ แม่เพิ่นอ่ะจมูกสีดำนะครับพี่น้องครับใบหูสั้นๆนะครับงัวไทยกลาง นี่ครับจีบเล็บขอเท่านะครับปกติค่าทุกค่าท้อนอายประกันให้เนาะ
ครับผมรับประกันให้ครับ
ส่งฟรี100 กิโลคือเก่าลูกสีแดงนะครับ แม่สีจำปาหรือสียังไง สีกระเปลือกสียัง
สี ครับสีจำปาครับ
สีจำปาเพศดำ นะครับพ่วงหางดำเป็นงัวพุมๆ37,000ครับ ส่วน30,000เท่านั้นพี่น้องโทรมาต่อเอาครับ
ครับผมต่อรองในเบิดมือคือเก่าครับ
<laughs> ต่อรองในเบิดมือ อ่ะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับนุ่มสีเต่าได้เนาะ
ครับนมที่เต้าครับ
เป็นงัวพุมๆ โอ้อ้วนตัวละพี่
อ้วนครับแม่เพิ่นอ้วน
ไม่มันท้องเราวันนี้คืออ้วนนะ
ผมยานบ่เหลืออยู่ครับทั้งสอง
อย่าบ่เลือก <laughs> มันสมเตยมากครับไอ้เตย
ครับสมโตสมบามันครับ
สมบามันเนาะ
ครับผม
อ๋อปันจับอยู่หมองนะครับสมได้2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ครับไปรุ่นอีก
ลูกก็สิประมาณเดือนครึ่งนี่ละมั้งลูกเดือนครึ่ง2 เดือนเนี่ยลูกเพิ่นเนาะ
ถ้า ครับครับลูกก็เดือนกว่า ครับผม
นี่ก็จึงหนึ่งอยู่พี่น้อง เอา นะครับเอานี่เด้อพี่น้องหูเชื่องสิละลูกเพิ่น
ครับเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นิสัยดีเนาะไอ้เนาะ37,000นะครับประกันค่าโทรค่าทอนกับ15 มื้อครับส่งฟรีกะ100 กิโลนะครับพอดีข้อไอ้โคมนี่เพิ่นว่าแม่มันสมแล้ว
ครับแม่มันสมแล้วแหละอย่างแม่เพิ่นก็อ้วนนำครับบ่คือสิบ่จ่อยไปกว่านี้ครับเพราะว่า
และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นให้ลูกที แมนครับ แมน พอมันท้องปุ๊บก็อ้วนอ้วนอีกได้ปะ
ครับมันเป็นงัวเลี้ยงง่ายครับงัวเลี้ยงง่าย
อ่ะนะครับสนใจโทรมาให้เจี๊ยบครับเป็นชุดที่3ว่าแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สมได้2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ลูกเพิ่นงามเด้อพี่น้องลูกเพิ่นจะใหญ่กว่าแม่อยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับเบิงโคมเป็นชุดที่4ครับไอเจี๊ยบบัดนี่
ครับผม
โคมสุดท้ายครับเป็นชุดที่4ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับงัวลูกแรกหน่อยเนาะ
ครับผม
อ้ายเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
34,000ครับ
34,000ครับพี่น้อง 34,000 ต่อรองได้ครับแม่สูงเลยครับอ้าย
แม่สูง125เป๊ะครับ
125เป๊ะๆเลยนะครับลูกไว้จักเดือนนะครับ
ลูกไว้4 เดือนนะครับ
4 เดือนเนาะ4 เดือน5 เดือนนี่เนาะ
ครับผม
สนเข้าให้แล้ว
ครับ
นะครับพี่น้องครับ 34,000นะครับตึกตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องสนใจกระโทรมาได้ครับเด้อ นี่ครับลูกสาวเพิ่น นะครับไว้ 4-5 เดือนนี่แหละครับสนเข้าให้เรียบร้อยกีบหูดำนะครับจมูกดำลูกสาวเพิ่น นะครับเพศดำพ่วงหางดำแม่สูง125เพิ่นผสมบ่ครับแม่เพิ่น
ยังไม่ทันผสมครับ
ยังบ่ทันผสมนะครับเป็นสีออกมุมสีมุมสีมุมตาลเท่านี้ล่ะ นะครับ
เพิ่นขึ้นหลายรอบแล้วล่ะครับขึ้นซัดหลายรอบแล้วล่ะบ่ผสม
ขึ้นแล้วแต่มันผสม
ครับผม
เพศดำพ่วงหางดำนุ่มจักเต่าเข้าไปสี่บ่
นมสีเต่าครับ
สี่เต่าครับ 34,000ครับ 34,000 สนใจก็โทรมานะครับ ลูกเพิ่นงามหน่อยเนาะ
ครับผมลูกเพิ่นก็งามอยู่
นะครับลูกสาวครับพี่น้องนี่โคตรจึงยืนอยู่ลำโตยาวนะครับฟันจับชั่วโมงนั่งทับจีบได้กว่าเท่าทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่จ้าเบิ่งให้ปกติดี ต้นเข้าเรียบร้อย นี่ละมันยามลงน้ำจังบ่ยากไอ้เอ้ย
ครับผม
เป็นเชือกเร็วอ่ะแม่เพิ่นบัดนี่ อีหละมา นะครับคลิปหูดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องนี่แม่เพิ่น ยังบ่ทันผสมนะครับถ้ารอบต่อไปก็สังเกตอาการเอา
ครับผม ครับผม
สูง125บวกอยู่แล้วครับ เป็นงัวลูกแรกพร้อม แต่ว่าลูกเพิ่นงามนะครับลูกงามกว่าแม่เด้อนี่ ลูกเพิ่นกันนะสมบามันมานะครับบ่มีหม่องด่างหม่องแต้มหน่อยเนาะ
ครับบ่มีครับ
บ่มีเอา100 โลส่งฟรีครับพี่น้องโซ่มานะครับ เบิ่งใกล้ๆตัวใหญ่อยู่เด้อลูกเพิ่นก็ได้พูนเนื้อหนังดีตัวใด
ครับผมเนื้อหนังดี
อ่ะเป็นโคมสุดท้ายครับ4ไอ้40,000 34,000 ต่อรองได้นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
ครับผม
มือนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด4ชุดครับงัวทองแยกลูกแล้วก็แม่ลูกอีก2โคมนะครับ
ครับผม
พิกัดอยู่บ้านหน้าหว่าตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ อากาศนี่กำลังร้อนแล้ว
ครับผม
แต่ว่ามีลมอยู่ได้เนาะ
มีลมอยู่ครับแต่ลมร้อนนะครับ
มีลมฮ้อน <laughs> ช่วงบ่ายนี่คือไทยไปเลยพี่น้องฮ้อนไหลนะครับเพราะว่าในไทยก็พอท่อนโอ้ยโทรศัพท์ดับ
ครับแม่นครับ
อ่ะ 34,000ครับสนใจโทรมาให้เจี๊ยบนะครับ Facebook ละไอ้
ที่ใช่วงศาสตร์ครับผม
เฟซบุ๊กก็คือเก่าครับพี่จ้าขึ้นหน้าจอให้ด้วยครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับ 34,000ครับ2ตัวนี้สนใจกะโทรมาหาไอ้เจี๊ยบได้ ราคาเกษตรกรคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ้าปทุมราชกับไอ้เจี๊ยบครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ